ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี สมดีกรีลูกรักของอากาเซ่ไทย อากาเซ่ ชื่อแฟนคลับสำหรับศิลปินเกาหลีชื่อดัง แบมแบมกันพิมุกภูวกุล หรือ แบมแบม จี โอ ที เจ็ด บินลัดฟ้าจัดงานแถลงข่าวเวิลด์ทัวร์คอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกกับงาน สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ แบมแบม The หนึ่ง เอส ที World Tour Area ห้าสิบสอง in Bangkok ที่ลานเอเดนโซนศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาท่ามกลางกองทัพ อากาเซ่ที่มาปักหลักรออย่างล้นหลามเต็มพื้นที่ สมฐานะดินแดนเมียหลวง โดยแบมแบมได้เล่าถึงที่มาของทีมคอนเสิร์ต Area ห้าสิบสอง มาจาก Area ห้าสิบเอ็ด ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ที่หลายคนคิดว่ามีเอเลี่ยนหรือ ยู เอฟ โอ ในพื้นที่นั้น แล้วความชอบจักรวาลเลยเอาชื่อมาเปลี่ยนรวมกับวันเกิดของตัวเองวันที่ สอง พฤษภาคมกลายเป็น Area ห้าสิบสอง และได้ชวนแฟนคลับมาร่วมสร้างประวัติศาสตร์ และความทรงจำครั้งสำคัญร่วมกัน ส่วนการเลือกจัดคอนเสิร์ตเวิลด์ทัวร์ครั้งนี้ในประเทศไทยได้มีส่วนร่วมในการตัดสินใจหลายส่วน รวมถึงในส่วนของผังที่นั่งและสิทธิพิเศษต่างๆที่เตรียมเป็นพิเศษให้กับอากาเซอร์อย่างเต็มที่ และที่คอนเสิร์ตครั้งนี้จะจัดขึ้นที่สเตเดียมนั้น แบมแบมยอมรับว่าแม้จะแอบกดดันไม่น้อย แต่เพราะได้รับแรงใจและแรง support จากแฟนๆ รวมไปถึงจากโชว์ที่เตรียมมา มั่นใจมากว่ามันจะสนุกแน่นอน ซึ่งการเตรียมงานตอนนี้ก็คืบหน้าไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว อีกทั้งยังเป็นการชิมลางจัดคอนเสิร์ต outdoor ครั้งนี้ก่อน ให้เหล่าอากาเซ่ได้เตรียมตัวไว้สำหรับในอนาคตที่แบมแบม อยากจะเก็บสนามราชมังคลากีฬาสถาน ไว้เป็นที่แรกของวง จี โอ ที เจ็ด ที่จะได้จัดคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบอีกครั้งหนึ่ง นอกจากนี้อีกหนึ่งไฮไลท์ แบมแบม ยังได้เปิดตัวแขกรับเชิญพิเศษที่จะมาร่วมโชว์ในคอนเสิร์ตนั่นคือ มาร์คต้วน หนึ่งสมาชิกวง จี โอ ที เจ็ด ที่จะมาร่วมสร้างความสนุกในคอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วย เรียกเสียงกรี๊ดดังสนั่นลั่นเซ็นทรัลเวิลด์เลยทีเดียว สำหรับงานคอนเสิร์ต สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ แบมแบม The หนึ่ง เอส ที World Tour Area ห้าสิบสอง in Bangkok จะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาที่ Thunderdome Stadium Thunderdome Stadium เปิดขายบัตรพร้อมกันในวันอาทิตย์ที่วันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา สิบ นาฬิกาเป็นต้นไปผ่านทางไทยทิกเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา หรือแล้วมาร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์ครั้งใหม่ไปด้วยกันกับ แบมแบม ที่งานนี้ อากาเซ่ทุกคนไม่ควรพลาด ติดตามรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมได้ที่